วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 4 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2565 และขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 ย่างเข้าปีขาน เป็นวันสำคัญของทางตำหนักขององค์เจ้าปู่อื้อลือ เนื่องจากว่าในสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ต้องคำสาปมาก่อนในหนึ่งภัตตกัป ซึ่งในหนึ่งภัตตกัปนั้นเราทราบอยู่แล้วว่ามีพระพุทธเจ้าทั้ง 5แต่ในก่อนหนึ่งภัตตกัปที่นี่ก็ยังนับถือบวรพุทธศาสนา จึงได้เรียกกันในนามว่าองค์พระศาสดาพระวิปัสสินะครับ ยุคก่อนหนึ่งภัตตกัป ต่อมาก็ถึงยุคขององค์พระศาสดา วิเวกชพลู และต่อมาก็ถึงองค์พระศาสดาพระสิกขี ต่อมาถึงจะได้มาถึงยุคของพระศาสดาทีปังกร พระองค์นั้นได้ต้องคำสาปมาตั้งแต่ยุคของพระศาสดาพระวิปัสสิ เพราะฉะนั้นใครที่จะลงไปสู่ยังณเกาะ ซึ่งเป็นบึงโขงหลงเนี่ย เวียงวังต่างๆ สมัยโน้น จึงได้เรียกกันในนามว่าพระศาสดาพระวิปัสสินะครับ จากนั้นเหตุการณ์ได้เกิดขึ้น เนื่องจากว่าเมืองเมืองนี้นั้น จะขอเกริ่นถึงในอดีต เมืองเมืองนี้มีนามชื่อว่าเมืองรัตพนคร ซึ่งกำเนิดเกิดมาก่อนในหนึ่งภัตตกัป มีผู้ที่ได้เป็นผู้เจ้าครองนคร ก็คือองค์เจ้าปู่ศรีสุริยะวงศ์ชัย หรือชาวบ้านชาวเมืองในปัจจุบันนี้ ขนานนามพระองค์ว่าเจ้าปู่อื้อลือ
วันนี้นะคะก้อยเองก็เป็นผู้หนึ่งในผู้ร่วมอุปถัมภ์นะคะ ในพิธีในวันนี้รู้สึกแบบว่าปิติมากไม่ มันไม่ใช่ความบังเอิญเลยนะคะใช่ใช่เพราะว่า
ไม่บังเอิญไม่บังเอิญครับ เออ
รอบที่แล้วมากราบ ศาลปู่อือลือที่นี่แล้วก็เจออาจารย์เฉลิม
เออ
ก็อาจารย์ก็บอกแนะนำแล้วเราเฮ้ยโอเคเลยโอเคเลยค่ะยินดีค่ะตอนแรกก็บอกอาจารย์บอกว่าจัดเล็กๆไม่เล็กเลยนะคะถือว่าบารมีปู่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยค่ะ
เออ
ค่ะพี่ก้อยพอจะบอกได้ไหมคะว่าครั้งนั้นที่เรามาเนี่ยเรามาทำอะไรยังไงคะ
ยิ่งใหญ่มาก ครั้งนั้นน่ะมาแล้วตั้งจิตอธิษฐานแบบตั้งจิตแน่วแน่แล้วบอกปู่ว่าเออปู่หนูขอ อย่างงี้นะคะแล้วที
อา
<laughs>
เนี้ยมันก็ได้จริงๆใช
อ๋อ สาธุสาธุสาธุ
่ได้จริงๆได้จริงๆ
อา
แล้วทีเนี้ยก็เลยแบบโอ้โฮเออต้องทำแล้วต้องมาสัญญากับปู่ว่าทำอะไรเราก็ทำ
อืม
จริงๆก็คือแบบที่เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ใช่
อยากจะให้ทุกคนมาแล้วก็เคารพสถานที่จริงๆ
อาใช่ๆ
แล้วก็ทำตามข้อปฏิบัติ
อา
ที่แบบหน่วยงานใช่หน่วยงานหรือสมาคมต่างๆวางไว้แล้วก็
คณะกรรม คณะกรรมการเรา
ในส่วนของการกราบไหว้จริงๆก้อยก็จะมีเทคนิคเล็กๆนิดหนึ่งโดยการที่แบบว่าเออเราบอกว่าเรามาจากไหนชื่ออะไรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วตั้งจิตให้แน่วแน่แล้วขอปู่ ก้อยเชื่อว่าปู่ให้เพราะว่าปีเนี้ยเป็นปีของปู่จริงๆ
ทดสอบ
อืม
เลยค่ะใช่
ก็ขอ
ถือว่าวันนี้ได้มาจัดถือว่าสวยงามสมกับใจ
อนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงาน
ใช่
ตั้งใจเลยไหมคะ
ใน
ใช่ค่ะใช่ใช่สวยงามมากการแต่งกายนะคะก็ให้มาสุภาพเนาะ
ภาคบ่ายนะครับนะต่อจาก
ครับแต่งกายสุภาพ
สุภาพแนะนำแบบแต่งกายสุภาพมาเลยค่ะเหมือนเราไปวัดอะเออก็ปู่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งหนึ่งที่คนไทยก็เคารพนับถือนะคะแนะนำแบบว่าแต่งกายสุภาพมาด้วยจิตใจที่แบบ
อา
สะอาดใสสะอาดนะคะเพราะว่าบารมีท่านอยู่ตรงนี้แล้วก็วันนี้เป็นวันดีมากที่ศาลใหม่นะศาลใหม่ที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยค่ะได้บูรณะเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีองค์ปู่ที่หล่อรูปเหมือนองค์ปู่ย้ายไปอยู่ที่ตรงนู้นนะคะต่อไปเวลาทุกคนลูกศิษย์ปู่ทุกคนมาก็จะไปไหว้ที่หลังใหม่กันแล้วอะค่ะใช่
อา วิหารหลังใหม่ ครับ